สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยนะคะดิฉันนางสาวสุภาพรเจริญศรีธงชัยบรรลักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยค่ะหรือเรียกสั้นๆว่าคุยุย้ยระเบียบการเข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยสำหรับนักศึกษากรสอนอนะคะ 1. โอดแต่งกายด้วยชุดสุภาพนักศึกษาไม่จําเป็นต้องใส่ชุดนักศึกษาเข้ามาใช้บริการก็ได้นะคะแต่ขอให้แต่งกายด้วยชุดที่เรียบร้อยนะคะแล้วเข้ามาที่ห้องสมุดแล้วห้ามส่งเสียงดังแล้วก็ห้ามทําของชำรุดเสียหายค่ะแล้วก็ไม่นําสื่อทุกชนิดนะคะออกจากห้องสมุดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากบรรณารักษ์นะคะการใช้บริการยืมคืนของห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยนะคะให้นักศึกษาเนี่ยแจ้งชื่อพร้อมกับตำบลของตัวเองนะคะ แล้วก็ยืมหนังสือได้4เล่มต่อ1อาทิตย์ค่ะสำหรับการเป็นสมาชิกของห้องสมุดนะคะขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะแอดไลน์เพื่อนักอ่านตรงนี้นะคะเพื่อที่จะรับรู้ข่าวสารติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมของห้องสมุดนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่ห้องสมุดรประชาชนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะขอบอกว่าที่นี่ได้ความรู้สึก3 in 1เราวกับว่านั่งอยู่ร้านกาแฟาอยู่ร้านหนังสือในห้างใหญ่ๆอยู่ท่ามกลางบรรยากาศชิลๆไม่ได้มนโ,นโนนะคะตามมาดูกันเลยค่ะว้าวเดินเข้ามาด้านหน้าเจอเลยค่ะจุดเช็คอินฟินอ่านสำหรับคนชอบถ่ายรูปจัดเลยค่ะ ด้านในอลังมากค่ะตรงนี้มีจุดถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันด้วยค่ะมีทุ่งมาให้ถ่ายลุยเลยค่ะมุมสินค้าชวนช็อปมีสินค้าชุมชนมาให้ช็อปคุณภาพพรีเมียมช็อปที่นี่ไม่มีชาร์จแบรนด์กอสนองานแฮนด์เมดทุกชิ้นมีสินค้าตัวอย่างโชว์เปิดพรีออเดอร์สนใจเข้าไปดูรายละเอียดต่อได้ที่เพจ OOC C บริษนอมาร์เก็ตค่ะด้านนี้ไฮไลท์เลยเด่นมากค่ะรูปสมเด็จพระคณิษฐาธีราเจ้ากับหนังสือเยอะมากค่ะมุมไอดอลนักอ่านเพราะพระองค์ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือสุดยอดค่ะโซฟาเขียวตรงนี้นั่งอ่านได้ตามใจชอบด้านหลังเป็นมุมดราม่าบุ๊ก โซนนี้นิยายเพียบค่ะใครขอ,อนิยายกดไลค์รัวเลยค่ะอีกด้านหนึ่งมุมกาแฟแชร์วความรู้จิบก,กาแฟห้อยขาอ่านผ่าน WiFi อ่านหาน,ไไาน,นังสืออีบุ๊กก็ได้ยุคนี้ใครขอโซเชียลให้ไวค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครูยุ้ยบรรลักใจดีคอยดูแลให้บริการค่ะ มาด้านนี้เป็นนิทัศการก้าวตามรอยพระบาทศาสตร์พระราชามีหนังสือที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9หนังสือของพ่อเยอะสุดๆเลยค่ะที่นั่งด้านในจะเป็นมุมหนังสือว้าวอันนี้เป็นหนังสือตัวท็อปของห้องสมุดเลยึุนเชลให้เลือกอ่านค่ะด้านหลังเป็นหนังสืออีกมากมาย สุดบรรยายเขาใหเลือกเล่มที่ถูกใจได้อีกเป็นกุรุดเลยค่ะยังยังไม่หมดค่ะด้านนี้มี Children Library ห้องสมุดเด็กแยกโซนเฉพาะเด็กนิทานหนังสือสื่อส่งเสริมพัฒนาการอื้อเลยค่ะถูกใจเด็กๆถ้าอยากให้เด็กติดหนังสือแทนติดเกมต้องมาที่นี่ค่ะตรงนี้ รวบรวมหนังสือที่เข้ามาล็อตใหม่แยกส่วนไม่ปะปนกับหนังสือด้านในอ่านล็อตใหม่มาเลือกตรงนี้ค่ะ,ะนั่งอ่านหรือชอบเอนหลังนั่งอ่านก็เอาที่สบายใจกันไปเลยค่ะว้าว <Wow. S 1> วิกฤตโควิด -19 ทําทำให้คนตกงาน <Wow. S 1> มาที่นี่ยังได้อาชีพติดตัวมุมฝึกอาชีพเป็นความรู้ที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่งอาจพบช่องทาง ในการสร้างงานสร้างอาชีพหากสนใจมุมนี้โรงทะเบียนเรียนรู้อาชีพมีวัสดุฝึกให้พร้อมค่ะสำหรับคนที่เป็นนักกิจกรรมที่นี่มีกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมเช่นกิจกรรมแบบเป้ปันอ่านส่งผ่านหนังสือดีสู่ชุมชน <Yahoo! S 1> กิจกรรมแชร์ยัวเบทบุ๊กปันหนังสือเล่มโปรดกิจกรรมสมุดเหลือขอเพื่อน้อง หรือใครชอบทำกิจกรรมเพลินๆก็มีเมนูกิจกรรมให้เลือกทำหลายอย่างวนไปติดตามในเพจห้องสมุดเลยค่ะห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยเรียกได้ว่าเป็นคลังความรู้ครบคันที่นี่เป็นพื้นที่การเรียนรู้สำหรับคนทุกเพศทุกวัย colearning space และยิ่งไปกว่านั้นยังเป็น coworking space พื้นที่นัดพบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนทำงาน มีพื้นที่นั่งคุยแบ่งปันความรู้ค้นคว้าข้อมูลจบที่นี่เลยค่ะมาที่นี่ได้ประโยชน์มากๆอาทิตย์หนึ่งเขาเปิดให้บริการ6วันเว้นวันเสาร์และวันหยุดนักขัดทะเลิกในเวลาราชการไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆค่ะแนะนำว่าควรแอดไลน์เป็นเพื่อนนักอ่านเพิ่มเพื่อนแฟนเพจเฟซบุ๊กและสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุดถ้าอยากอ่านออนไลน์ นั่งรอที่บ้านมีเชลหนังสืออ e ีบุ๊กบริการเสิร์ฟถึงบ้านหรือจะวอล์กอินมาอ่านในห้องสมุดก็ได้ค่ะรออะไรคะพิกัดห้องสมุดประชาชนอำเภอแก่งคอยอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอแก่งคอยหาไม่ยากเลยค่ะยินดีดต้อนรับทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ